วันนี้ล่ารถที่ Walmart กันไปยาวๆนะครับ นี่เขาเอามาขายแบบ โอ้เขาเรียกเทลังเลยมั้งแบบนี้นะครับ จะมีอะไรเด็ดๆไหมต้องมาดู
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ
ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้วไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ในกองเมื่อกี้ผมรับอันนี้มาก่อนเลยนะฮะ Mystery Model ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซีรีส์หนึ่ง อันนี้เนี่ยเราเจอครบเลยก็คือหมายเลข หนึ่ง สอง สาม นะครับ แกะออกมาเป็นคันดังต่อไปนี้ คันอื่นยังไงไม่รู้แต่ว่าคันเบอร์หนึ่งนี่สุดมากนะครับ เพราะว่ามันคือ Lancer Evolution รุ่นที่ เก้า นะครับ ซึ่งออกปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีแรกแล้วก็ออกมากับชุด Fast and Furious ที่ผมหาไม่เจอนะคราวนี้เราได้มาใน Mystery Model เนี่ย โอ้โห โชคดีสุดๆนะครับ ที่เหลือก็เป็นรถดีอีก สอง คันนะ ก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สี่ เอ็ม Motorsport นะครับ สีดำเฉียวๆเลย แล้วก็ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล นะครับ สีฟ้า อ้าว เราไปล่ารถกันต่อนะครับ เนี่ยฮะ มาที่ Walmart กัน ดุเดือด ดุเดือด มีความรู้สึกว่าวันนี้น่าจะโชคดีนะครับ น่าจะเจอของเยอะนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังอยู่ส่วนของขนมก็ตามนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีรถแพ็คฟ้ากระจายอยู่เนาะ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นที่ขายขนมแล้วก็ขายของอื่นๆนะครับ แต่ว่าโอ้โห แพ็คเยินมากเลย น่าจะเป็นรถที่แกะออกมาสักพักแล้วนะครับ เอาไปดูส่วนอื่นก่อน ยังมีที่อื่นขายอีกนะ อ่าอันนี้เป็นรถแพ็คพิเศษนะครับ ที่ในอเมริกาเนี่ยขายเฉพาะใน Walmart นะ แต่ว่าในไทยก็น่าจะขายตามห้างทั่วไปนะครับ ชื่อรถว่าเป็นชุดสปริงนะ ฤดูใบไม้ผลินะครับ แต่ตรงนี้เจอ สอง คันก็คือ Subaru Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Fiat ห้าร้อย แต่ในชุดเนี่ยมีคันเด็ดน่าเก็บสะสมอยู่หลายคันอยู่นะ อย่าง Mini Cooper S Challenge นะครับ ก็น่าเก็บ แล้วก็ Custom Volkswagen Squareback เนี่ยนะ เป็นคันเด็ดเลย แต่ว่าไม่มีฮะ เจอแค่สองคัน เอาไปดูรถชุดอื่นบ้างนะครับ อันนี้ชุด Porsche นะครับ ขายเฉพาะที่ Walmart เหมือนกัน ทั้งชุดเนี่ยมี หก คัน แต่ว่าจะเจอกี่คันเนี่ย เดี๋ยวต้องไปติดตามดูกันนะครับ ตรงท้ายคลิปนะ เพราะว่าตอนอยู่ในร้านนี่ซื้อซื้อซื้อจนแทบจะไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ แล้วก็มีรถแพ็คฟ้าแขวนอยู่ตรงนี้นะ มาจากลัง D สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เนี่ย ผมก็เน้นซื้อไม่เน้นถ่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปแล้วกันว่าจะได้คันเด็ดอะไรบ้างนะสำหรับรถแพ็คฟ้านะครับ ส่วน Matchbox นี่โอ้โห ออกมาเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นชุด Mini Cooper นะฮะ คันนี้เป็น Mini Countryman สีส้มแล้วผิวเงาแวบเลยนะครับ แล้วก็อีกคันนึงเนี่ยก็จะเป็นมินิแบบเปิดประทุนนะ Mini Cooper Cabrio นะครับ ซึ่งชุดนี้ราคาเท่ากับรถแพ็คฟ้าเท่านั้นเอง ก็แปลว่า โอ้โห รถเด็ดสวยแต่ราคาไม่แรงนะครับ น่าเก็บ แต่ถ้าใครชอบแบบรถเนียบๆเลยนะ Matchbox ก็ออกมาเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Matchbox Collector นะครับ ก็จะมีหลายคันเลยที่ผมว่าน่าเก็บสะสมนะ อย่างเช่น Buick Riviera คันนี้นะครับ สีแดงเนาะ หรือว่า Porsche Cayenne Turbo นะครับ อันนี้ก็สวยดีนะ Subaru บี อาร์ ซี ก็มีนะครับ รถใหม่ แล้วก็ Toyota Celica สไตล์ย้อนยุคนะครับ ยุคปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น Matchbox Collector ก็ยังน่าเก็บสะสมอยู่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นรถจาก M ทู เป็นคันนี้ดีไหมฮะ Pennzoil Long Life แต่ว่ารถจริงๆ นี่มันคือ Nissan Skyline จี ที อาร์ ในยุคปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นี่นะ ก็เป็น Nissan Skyline จี ที อาร์ รุ่นแรกนะครับ เป็นรถโบราณแต่ว่าเขาทำมาแบบเปลี่ยนล้อได้อะแล้วก็สีสวยเชียวนะครับ สีตามน้ำมันเครื่อง Pennzoil โอ้เนี้ยน่าเก็บ คือชุดเปลี่ยนล้อได้เนี่ยมีคันเด็ดออกมาหลายคันเลยนะครับ ก็เห็นที่ไรเนี่ยก็อยากเก็บทุกทีเนาะ ส่วนอันนี้เป็นชุดลิฟต์นะครับ เป็น Chevrolet Camaro นะ ก็สวยอีกเหมือนกัน อ่ะกลับมาที่ Hot Wheels กันบ้างนะครับ ชุดเนี้ย Neon Speeders นะครับ แต่ว่าผมเก็บไม่ครบสักทีเลย ชุดรถสะท้อนแสงเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรถญี่ปุ่นคันเด็ดที่ใครเห็นก็หยิบไปหมดเลยฮะ ตอนนี้เหลือแค่คันเดียวนะครับ Honda S สองพัน เท่านั้นเอง แต่คันอื่นๆเนี่ยมีแต่คันดีๆทั้งนั้นเลย ยกตัวอย่างเช่น Datsun ห้าหนึ่งศูนย์ Wagon นะ ใครเห็นก็อยากได้ใช่ไหมครับ Nissan Skyline สองพัน จี ที อาร์ เนาะ Mitsubishi Eclipse อย่างเงี้ย โอ้โห มันจะเหลือไหมเนี่ย เอามาที่รถ M ทู ต่อนะครับ M ทู มันก็ยังมีคันดีๆนะ เขาเอาแบรนด์ต่างๆมาทำเป็นรถก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ Volkswagen Beetle นะครับ คันสวยนะ โคนกับแบรนด์ Coca-Cola นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน Coca-Cola เหมือนกันนะครับ เป็น Chevrolet สไตล์รถ เอส ยู วี นะคันนี้ Chevrolet Blazer นะครับทำได้ดีรายละเอียดสวยมากนะสำหรับรถ M ทู นะครับ ถ้าใครชอบรถรายละเอียดดีๆเนี่ย อันนี้น่าเก็บนะ แต่ว่าราคาก็จะแรงนิดนึงนะฮะ อันนี้ Coca-Cola เหมือนกันนะครับ Mercury Custom เป็นรถสไตล์ย้อนยุคไปแบบไกลมากๆเลยนะครับ รถยุคปี หนึ่งเก้าสี่เก้า แต่ว่าทำสีดีมากสีเป็นสีแดงแบบสวยเลยทีเดียวนะครับ อ้าวก็ต้องมาดูผลิตภัณฑ์อื่นๆนะฮะ เรายังไม่ค่อยสะใจเลยวันนี้นะ คือผมอะหิ้วของไปเยอะแล้ว แต่ว่ามันยังไม่พอ มันต้องหาไปอีกนะครับ มันจะมีอะไรอีกนะฮะ อ่ะก็ต้องดูกันไป นี่ อ่าอันนี้ชุด M ทู นะครับ สไตล์รถยกรถลากนะครับ อันนี้เป็น Foose Coupe ตอนแรกเห็นตอนแรกนึกว่าเป็นรถอนาคตนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นรถที่มีพื้นฐานมาจากรถ Ford ยุค หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ ส่วนอันนี้ Funny Car โอ้โห ยกก็สูงเลยนะครับสำหรับ Dodge Challenger Funny Car เนี่ย ยกสูงมาก <laughs> โอเค แล้วก็มีคันนี้นะครับ เป็น รถแวนของเชฟโรเลตนะครับ แล้วก็ขนกระบะจากเชฟโรเลตอีกเช่นเดียวกัน ซื้ออันนี้ได้สองคันเลยได้ทั้งรถแวนแล้วก็รถกระบะนะครับ สำหรับคนชอบสไตล์นี้ เลโก้ก็ออกคันใหม่มาอีกแล้วนะครับ ชุด Speed Champions นี่ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่ามันน่าเก็บนะผมว่า ต่อออกมาแล้วก็ดูดีนะครับ แล้วตอนต่อก็สนุกดีอยู่เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่น Audi เอส วัน e-tron Quattro นะครับ อันนี้ก็ออกมานะ ปกสวยเลยทีเดียว Pagani Utopia นะครับ โอ้ รถนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน หรือว่าจะเป็นสไตล์ เอฟ วัน นะครับ Mercedes เอ เอ็ม จี Pull back ได้ด้วยนะ เป็น Lego Technic ก็ใช้ได้ดีอยู่เหมือนกัน อ่ะ มีตรงนี้ของแปลกไหม แพ็คขาดเขาก็เลยลดราคานะครับ เหลือ เก้าสิบสาม เซนต์เท่านั้นเอง ส่วนอื่นๆเนี่ย จริงๆมีมากกว่าที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ต้องมาดูกันว่ามันมีอะไรอีกนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ อันนี้กลับมาบ้านแล้วนะครับ มาถ่ายรวมๆให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง อย่างเช่นรถแบทแมนอันเนี้ย ผมก็ไม่ได้ถ่ายมาตอนอยู่ที่ร้านนะครับ เป็นรถแบทแมนแบทโมบิลคันแรกนะครับ ทำออกมาเป็น Hot Wheels Premium นะครับมันย้อนยุคแต่มันก็น่าเก็บอยู่นะ แพ็คก็สวยนะครับ หรือว่ารถสนุปปี้นะ Hot Wheels Premium อีกเช่นเดียวกัน แล้วก็มี Highway Howler ของ The Beatles นะครับ น่าจะเป็นอัลบั้ม The Beatles อยู่ข้างรถ อันนี้เห็นกันในคลิปมาแล้วก็คือ Matchbox Collectors นะ พวกนี้ผมก็รับกลับมาบ้านด้วยนะครับ สำหรับ Matchbox Collector คันนี้เนี่ย มันมีคันแพ็คธรรมดา คันเดียวกันเลยนะ แต่ว่าเป็นรถธรรมดากับรถที่มันมีคุณภาพดีกว่านะครับสำหรับ Matchbox Collectors ชุด Porsche อันนี้มี หก คัน ดูซิว่าได้กี่คันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วคันที่หกล่ะ คันที่หกก็ได้นะครับ คือคันนี้ สำหรับในอเมริกาเนี่ย Porsche เก้าหนึ่งสี่หก เนี่ยหายากมากนะ เขาบอกว่ามันเป็นรถที่เขาผลิตออกมาน้อยนะครับ ในหนึ่งลังเนี่ยจะมีแค่คันเดียว แล้วเขาก็ขายออนไลน์ใน eBay อย่างเงี้ยในราคาที่แพงมากนะครับ ก็คือเขาขายกัน ยี่สิบสามสิบ เหรียญขึ้นนะครับ ทั้งนั้นที่ตามร้านค้าเนี่ยเขาขายแค่ สาม เหรียญเท่านั้นเองนะ อันนี้เขาแบบโอ้โห ราคาไปไกลมากนะครับ ชุด Fast and Furious ผมก็ได้มานะ แต่ว่าต้องดูกันว่าได้คันไหนนะครับ ได้มา สอง คัน คันแรกก็เป็น Hummer เอช วัน นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น Chevrolet Nova เอส เอส แต่ว่าชุดนี้ไม่ค่อยมีคันเด็ดเท่าไหร่ แล้วก็ได้อันนี้มานะครับ Hot Wagon เป็น Chevy Nova Wagon นะครับ แต่ว่าคันที่อยากได้จริงๆเนี่ย น่าจะเป็น Datsun ห้าหนึ่งศูนย์ Wagon นะ ที่อยู่ในชุดนี้ แต่ว่าไม่ได้มานะฮะ ทั้งชุดมี ห้า คันนะครับ แต่ว่าทางร้านเนี่ยหาเจอแค่คันเดียวนะครับ ชุดต่อไปเป็นรถแพ็คฟ้าเรียงตามความเจ๋งแล้วกันเนาะ อันนี้ Fiat ห้าร้อย นะครับ มี Super Treasure Hunt ด้วยแต่ไม่ใช่คันนี้ Pagani Zonda R นะครับ สีแดงแล้วก็ Custom Chevy Luv นะ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ Miata นะครับ รถญี่ปุ่นเราก็เจอ คันเจ๋งอย่าง Honda Civic Custom ก็มีนะครับ หรือว่า Honda Civic อี จี ก็มีเหมือนกัน แล้วก็รถลาย Gulf นะครับ Shelby Cobra Daytona Coupe ก็มานะครับ และคันสุดท้ายคันเจ๋งที่สุดเพราะว่ามันหายากที่สุดนะครับ ก็คือ Jeep เอฟ ซี นะฮะ คันนี้เป็นรถ Zamac ที่มีขายเฉพาะใน Walmart เท่านั้นนะครับ โชคดีเจอหนึ่งคันจากทั้งชุดประมาณ สิบสอง คันนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับ ไปกดไลค์ กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ